โอ้เอาเจ้าคันมาอ้วนนี่
อย่างก็ยัง คิดยากเลยซื้อยางรถ
แค่ใส่น้ำมันกันลำบากหน่อยสิ
เออ
วันนี้ มากินข้าวที่ร้านบ่าวคำครับข้าวขาหมู บ้านศรีบุญเฮืองครับ แม่แคทเนี่ยแหละ แซ่บสุดแล้วนะครับของย่านนี้สุดๆแล้วครับ
นั่นนี่นะ เบิ่งคนกินกับโฮแล้ว
ดูเลี้ยงจนลูกชายเป็นแบบนี้ ย้อนกินข้าวขาหมูของแม่ <laughs>
เดี๋ยวโซสกิล ให้กินก็ทำ
วันนี้ลูกค้าเพิ่นเยอะนะลูกค้าของบักอ้วนนะ เยอะนะครับ ยูทูบเบอร์ดังเวียงจันทน์ <laughs> ก็ร้านบ่าวคำนี้คืออาหารตามสั่งอร่อยนะครับ พวกกะเพราต่างๆนะครับนอกจากข้าวขาหมูแล้วก็แนะนำนะครับ แถวบ้านศรีบุญเฮือง นะครับหน้าตาข้าวขาหมู ดูหุ่นพ่อค้าก็รู้ครับ
เชฟกระทะขี้เมี่ยง เชฟกระทะสนิม
<laughs> ดูหุ่นก็รู้ครับว่ามันอร่อยขนาดไหน <laughs> แต่ก็อร่อยจริงๆนะครับ โรงแรมเจียง
ถามเขาดูว่าสั่งอย่างแท้นี่นะ
ได้ข่าวว่าเป็นศูนย์การค้าของเกาหลีนะครับ เห็นเขาคุยกันนะ เห็นเขาคุยกันที่ร้านกาแฟ
ที่คือยังไม่กำพร้าต้องช่วยเหลือ
บอก
เองเอาลูกไปเฮียนเนาะ
ฮะแล้ว
ได้ครับ
ใจกลางนครหลวง Vientiane นะครับ ที่ดินตรงซ้ายมือนี้แตะไม่ได้แล้วครับ เบาคำว่าจะขอซื้อไม่ได้ เขาไม่แนมหน้าเลย
ขอต้นไม้เพชรพื้นนะ ร้านนี้
<laughs> จริงๆก็ไปขอซื้อต้นไม้
แค่มันทำคืนมาต้มเบี้ย
ผมไม่ได้ว่ากันเงิน 2-3 ล้าน10 ล้าน20 ล้านนะครับเขาว่ากันที่30 ล้านดอลลาร์นะ <laughs> โอ้ ตายตายเห็นเขาคุยกันนะ เมื่อเช้าที่ ร้านกาแฟนะครับโจมา พวกเศรษฐี Vientiane เขาชอบไปนั่งกินกาแฟร้านแบบนี้นะ โจมานี่เศรษฐีลาวนิยมไปนะครับ
เศรษฐียังไป
ผมก็น่าจะเป็นเศรษฐีไทยอยู่ด้วย <laughs> ผมไปนั่งก็ไปนั่งแช่ ไปนั่งอ่อย ให้ดูมันเป็นคนเกรดเดียวกันแต่ในความเป็นจริงไม่มีเงินหรอก <laughs> โอ้นี่แหละ BM โอ้มีงาน โคลาวจัดให้ บ้านหนองบอนนะครับโคลาวอยู่บ้านหนองบอน ตรงไปก็ธาตุหลวงนะครับ โจมาเนี่ยร้านกาแฟนี่แหละครับ แล้วก็มีบลูคอฟ เปิดใหม่นะบลูคอฟธาตุหลวง เบาคำไปแล้วครับบลูคอฟไม่ใช่ทีคอฟโอ้ผมก็อ่านอะไรของผมเนี่ยบลูคอฟธาตุหลวงนะครับบลูคอฟ ร้านกาแฟดูดีมากเลยเดี๋ยวจะลองดูนะครับราคาเปรียบเทียบกับโจมาเป็นยังไงแต่ว่าน่าจะถูกกว่าโจมานะโจมาเนี่ยเขาเป็น ราคา ระดับบนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะซื้อของที่โซกทวีซูเปอร์มาร์เก็ตนี่นะครับ ก็มาพักแถวๆนี้ก็สะดวกสบายนะครับ ร้านกาแฟ ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารญี่ปุ่น อยู่ใกล้กับตลาดธาตุหลวงนะครับตลาดแลง ที่พักก็ถูกครับ ห้องแอร์200,000ห้องไม่แอร์100,000 เนื่องจากผมเพิ่งมาจากลาวเหนือนะครับแล้วอากาศมันเย็นๆผมก็เลย เอาห้องที่มันถูกๆห้องพัดลม <laughs> ประหยัดเงินหน่อยครับ เพราะจะอยู่อีกเป็น10 กว่าวันนะครับ แบมบูเฮาส์ร้านนี้ก็โอเคนะ ร้านอาหารเกาหลีลูกค้าเขาก็เยอะอยู่นะ ผมพักที่นี่นะครับเฮือนพักเวียงสวรรค์เนี่ยนะครับ4 โมงแลงนะฮะ16:30 น.โอ้ ฟ้ามันมัวเลยนะฮะที่ Vientiane เนี่ย งงๆอยู่เหมือนกันนะครับ อากาศแบบอากาศเย็นนะ เดี๋ยวว่าจะเดินไป ตรง ออฟฟิศโคลาวนะฮะ ที่บ้านหนองบอนเนี่ยนะครับ เห็นมีตลาดนัดนะมีของกินเยอะเลย ไม่ มันแปลกๆนะมันเย็นๆแบบอากาศดีเลยนะฮะเนี่ย เอ้นี่อะไรเนี่ย ร้านเวียดเตียน มีเสื้อลายสก๊อตไหม พนักงานสวยดีนะฮะเนี่ย ขั้นแรกต้องดูว่า เฮ้ยมันมีลายสก๊อตอยู่ครับเนี่ยเดี๋ยวไปหาซื้อเสื้อ15 ปีแห่งคุณภาพเสื้อผ้าเดี๋ยวลองดูสิ โอ้ไปลองแล้วนะฮะลองเสื้อผ้าเขาคุณภาพดีนะ ก็ดีไซน์แบบเวียดแต่ราคานี่ไม่ได้ถูกเลยนะครับ ตัวละ 2,000 กว่าบาทผมถอยดีกว่า <laughs> ว่าจะซื้อสักตัวนึกว่าตัวละ500-600 บาท คิดเป็นเงินบาทมามัน1,400,000นะครับก็ 2,000 กว่าบาทเลย 2,000 นิดๆนะครับ ไปซื้อยูนิโคลตัวดีๆ ได้3 ตัวนะฮะ <laughs> สรุปก็คือไม่ได้อุดหนุนแล้วครับ แต่ว่าก็เขาก็เสื้อสวยดีนะเป็นเสื้อลายสก๊อตเมื่อกี้เนี่ย จริงๆยูนิโคลก็ผลิตที่เวียดนามนะ Made in เวียดนามอ่ะ โอ้ราคานี้คือ ตัว2,000 บาทนี้แบบ โอ้โห ต้องระดับพวก <laughs> ผมไม่ได้ใส่เสื้อตัว 2,000 บาทนี้มานานแล้วนะ เคยสมัยแบบบ้ายี่ห้อนะฮะ อะไรอ่ะยี่ห้ออะไรที่มันไอ้นั่นหน่อยอ่ะ Timberland อะไรเงี้ยนะ ซึ่งก็บ้ามากเลยเพราะว่า Timberland มันดีไซน์มาเพื่อคนแบบ คนเมืองหนาวนะผมไม่ซื้อแบบร้อนก็ร้อนนะฮะ แบบบ้ายี่ห้อไง ใส่ Timberland อะไรเงี้ย <laughs> ตัวหนึ่ง2,000นะเนี่ยเฮ้ยวันนี้หวยออกเหรอ คนขายเลขสวยนะวันนี้หวยออกเหรอ หลังๆก็มีคนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อะไป อังกฤษไป อเมริกาผมก็จะบอกว่าซื้อไอ้นี่มาให้หน่อยซื้อ Timberland ซื้ออะไรอะยี่ห้อดังๆอะมา ตัวเองแบบควักเงินเองแล้วเสียดายไง <laughs> สมัยอยู่กรุงเทพก็ อันนี้พูดเรื่องจริงนะผู้หลักผู้ใหญ่เขาไปอังกฤษไปอะไรเขาจะซื้อแบบ Burberry อย่างเงี้ยนะครับพวก Timberland พวก ยี่ห้อเป็นแบรนด์มาให้นะครับซึ่งมันราคามันที่อเมริกาที่นั้นมันจะถูกกว่าขายที่ไทยกัน แต่หลังๆเนี่ยอันนั้นคือช่วงที่แบบว่ายังเป็นพวกอายุไม่มากนะครับพออายุมากๆก็ ใส่อะไรก็ได้ขอให้มันดูดีนะครับ อย่างเสื้อที่ผมใส่อยู่นี่ก็ซื้อที่ลาวนี่แหละครับตัวละ400กว่าบาท บางทีกางเกงก็หาซื้อที่เนี่ยแต่ว่าหมายถึงว่าเขาผลิตที่ลาวนะ แต่อันนี้มันราคามันโอ้โหมันหนักหน่วงไปครับ เป็นแบรนด์ของเวียดนะ โอ้ไฮโซมากเลย 2,000 บาทตกใจเลยผม นึกว่าสัก5-6 แสนกีบนะฮะ รอไปซื้อ Uniqlo ที่เซ็นทรัลอุดรดีกว่านะครับได้3ตัวนะฮะ ดีไซน์สวยด้วยนะครับ โคลาวนะครับ โคลาว เขามีตลาดนัดนะฮะมา เดี๋ยวหาซื้ออะไรกินหน่อยนะ เด็กๆเขา เดี๋ยวหาซื้อเขามีเสื้อผ้าขายโอ้เพลง โอ้โชคดีเลยครับเจอของหวานครับของหวาน ลมเย็นๆครับ ก็นั่งกินของหวานนะครับ ที่แถวโคลาวนี่แหละครับ โคลาวนี่มันเป็นบริษัทของเครือเกาหลีนะครับก็คนก็จะมีกำลังซื้อนะเงินเดือนจะเยอะหน่อยนะครับคนลาวที่ทำงานที่นี่ก็เงินเดือนเยอะนะครับเงินเดือนสูงนะครับ เป็นกลุ่มทุนเกาหลีที่มาลงทุนที่ เวียงจันทน์นั้นเยอะนะครับที่ลาวนะฮะ แล้วก็ เหมือนเขาจะทำศูนย์การค้าอยู่ตรงสี่แยกเลยในบ้านศรีบุญเฮืองนี่นะครับ กลางนครเวียงจันทน์เลย ก็น่าสนใจนะรอดูอยู่นะครับ เหมือนแถวๆนี้มีโรงเรียนนานาชาตินะ เด็กๆแบบ มานั่งนี้มีเป็นยูนิฟอร์มเหมือนกับ มัน ยังไงไม่รู้อะ เหมือนเป็นพวกโรงเรียนนานาชาตินะฮะ แต่ว่าตอน แรงๆมันจะมีเขามาเรียนภาษาอังกฤษกันอยู่แถวๆนี้นะครับแบบ ก็ขายเสื้อผ้านะครับ แล้วก็อาหารตลาดนัดก็จะเป็นแบบนี้เสื้อผ้ากับอาหารนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบอาหารแบบในเวียงจันทน์นี้ที่มันเยอะๆนี่ต้องเป็นโน่นนะฮะสีหอมนะครับ ตลาดกลางคืนสีหอมเซ็นเตอร์พอยต์นั่นนะโอ้จะเยอะนะครับของกินแบบเยอะมากราคาก็ไม่แพงนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องไปไกลที่จอดรถก็หายากหน่อยนะถ้าเป็นหน้าหนาวนะ บรรยากาศยามแรงๆนะครับตรงนี้นะฮะ ใช่ครับดูแล้วน่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาตินะครับ ออฟฟิศโคราวนะครับ ยามบางแรงเลิกเรียนแล้วนะครับเราเลิกเรียนกันแล้วเอ้ย เลิกเวียกครับไม่ใช่เลิกเรียนใช้คำพูดผิดนะ รถก็จะเยอะหน่อยนะครับ อะไรเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ยเสียงไทยสตรีทฟู้ด เขียง ไทยสตรีทฟู้ด อาหารไทยนะครับ อ่ะลองดูนะครับว่าจะโอเคไหม วันนี้วันพุธเหรอวันอังคารนะมันมีหวยเหรอผมลืมวันลืมเวลาแล้วเนี่ย วันพุธเหรอไม่ใช่วันอังคารเหรอ ยามแรงๆนะครับรถก็จะเยอะนะครับที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ตอนกลางวันนะครับตอนสายๆก็ไปนั่งกินกาแฟอยู่ก็เขาก็คุยกันเรื่อง ที่ดินบริเวณนี้แหละครับ <laughs> ที่ผมแซวเบาคำ ฟังราคาแล้ว <laughs> เขาไม่ได้ว่ากันที่ไร่หนึ่งนี่เขาไม่ได้ว่ากันที่หลัก 50-60 ล้านบาทอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะ หรือล้าน2 ล้าน US ดอลมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไร่สองไร่ครับหมายถึงว่าบริเวณนี้นะครับ ที่ดินบริเวณนี้แหละครับ เขาพูดตัวเลขมาผมฟังเอียงหูฟังโอ้โห28 ล้านดอลนะฮะโอ้โหเวรกรรม น่าจะเป็นที่ดินแถวๆนี้แหละครับ เป็นหลักพันล้านบาทอะ โอ้ลมเย็นๆนะครับดูบรรยากาศรถยามแรงๆนะครับรถราเยอะนะครับที่นครหลวง Vientiane นะครับ ก็ตรงนี้มันเป็นใจกลางนะครับที่ดินมันก็จะแพง มันมีอพาร์ตเมนต์หรูด้วยนะครับคนที่ทำงานแถวโคลาวนี่แหละครับก็จะพักนะครับ ถัดไปก็เป็นโรงแรมสุภัตรานะครับโรงแรมแบบ5 ดาวนะตอนแรกผมก็นึกว่าแค่4 ดาวที่ไหนได้5 ดาวครับ5 ดาวเยอะช่วงนี้นะครับข้างหน้าในเมืองแท้งก็5 ดาวนะครับ เดินกลับดีกว่าฮะเดินกลับทางโซนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารจีน ยาวโอ้ ดีไซน์ดีนะร้านอาหารหรูเลย เบิร์นส่งรูป ให้บ่าวเทอรี่นะไม่ตอบมากลับดีกว่าครับ มากินที่ทำงานของบ่าวเทอรี่นะ เฮ้ยคนทำงานเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูมอเตอร์ไซค์เต็มเลย เฮ้ย แสดงว่า พนักงานของโคลาวนี่โอ้โหมันน่าจะเยอะมากเลยเนี่ย เป็นพันคนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ทักมาแล้วครับตอบมาแล้วครับ อ๋อโรงเรียน เวียงสวรรค์เนาะโรงเรียน เวียงสวรรค์ครับ อ๋อ โรงเรียนเอกชนนะเนี่ย นี่สาวน้อยนี่ชุด สวยดีนะ ลูกลุงถามเลยลูกโรงเรียนเอกชนหมดลูก เวียงสวรรค์เนาะโรงเรียนเอกชนครับ ดูสวยดีนะชุดเขาดูสวยดีนะครับ ดูชุดใส่สิ้นสาวน้อยโอ้น่ารักดีนะ เลิกเรียนแล้วมี ประถมมัธยมศึกษาสมบูรณ์ก็แสดงว่าถึงมสมบูรณ์ถึงม.7 เลยได้เนี่ย ถึงม.7 บ่ลูก โรงเรียนลูกถึงม.7 เลยตี โอ้ เวียงสวรรค์นะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย มาด้านหลังครัวลาวนะครับเด็กเจียวจ้าวเลย <laughs> โรงเรียนเวียงสวรรค์นี่มันเกี่ยวพันกับไอ้เฮือนพักเวียงสวรรค์ของผมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ที่ผมพักอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะเกี่ยวนะ แต่ว่ามันชื่อมันเพราะดีนะครับเวียงสวรรค์นะ ผมก็เพิ่งเห็นนะว่ามันมีโรงเรียน เอกชนอยู่ที่นี่นะครับ ผมเห็นชุดเนี่ย ดูแบบเก๋ดีนะครับ โอ้อันนี้เป็นบ้านเก่าแล้วป่ะเนี่ย เนื้อที่กว้างเลยนะ สรุปว่าไม่เจอบ่าวเทอรี่แล้วครับเทอรี่กลับบ้านแล้วครับไปรับลูกแล้วมั้ง ออกไปแล้วนะครับ คือ ราคาที่ดินที่เวียงจันทน์นี่ในโซนใจกลางนี้มันไม่ได้ว่ากันเป็นไร่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ว่ากันที่หลักหลายสิบล้านบาทนะครับ มันว่ากันที่หลัก หลายร้อยล้านบาทนะครับ <laughs> มัน ราคาค่อนข้างที่จะ ได้เรื่องอยู่นะ หนักอยู่นะครับ นั่นก็คือมีแต่พวกนายทุนนะครับที่จะซื้อได้นะครับ ฟ้ามัวฟ้ามืด <laughs> ก็ข้างหน้าก็น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับอพาร์ตเมนต์ หรูเลยนะครับ โอ้ อพาร์ตเมนต์เนี่ย ผมเคยไปถามแล้วผมอ้าปากค้างมาแล้ว <laughs> นี่ก็ผิดคาดเหมือนกันนะไอเราก็คิดว่าราคาสัก เดือนละ 5-6,000 บาทนครเวียงจันทน์ <laughs> ที่ไหนได้ ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับ 13,000 14,000โอ้โห แถวธาตุหลวงเนี่ย คือที่ถามเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาเช่าหรอกครับแค่ถามดูนะอยากรู้ราคา ให้เราก็คำนวณในใจว่าน่าจะเดือนละ 6-7,000 บาท 5-6,000 บาทประมาณเนี้ย ไม่ได้เลยครับเดือนละหมื่นกว่าบาท แล้วถ้าเป็นแถวแคมของนั่นคือ โอ้โห หลายหมื่นเลยครับ เขาให้ต่างชาตินะครับเช่านะครับโดยส่วนใหญ่นะ ฮะอพาร์ตเมนต์นะครับผมว่าธุรกิจอพาร์ตเมนต์ยังเปิดกว้างมากๆเลยที่เวียงจันทน์นะ ผมดูแล้วนะจะมี คนต่างชาติเข้ามาทำงานเข้ามา ทำมาหากินเยอะนะครับ อพาร์ตเมนต์เนี่ยราคามันโอ้ ราคามันได้ด้วยนะ <laughs> ราคาค่าเช่าเนี่ย ไม่ได้ถูกเลย แม่ ยามบรรยากาศยามแรงๆนะครับ ตรงไปก็ธาตุหลวงนะครับ อ๋อหวยอินซีครับ หวยอินซีนะครับก็ มันคนละหวยกับอีกหนึ่งมัน อ๋อตรงนี้มันเป็นของอินซีกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อพาร์ตเมนต์นั้นก็อินซีเหมือนกันครับ อ๋อหวย12ราศีนะไม่ใช่หวยสัตว์ อินซีนะครับ เขาทำธุรกิจหลายอย่างนะเนี่ย ก่อสร้างด้วยนะครับ เงินติดปีกประกันชีวิตนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างเลยเนี่ยนะอินซีเทรดดิ้งเนี่ยนะครับออฟฟิศเขานะครับ